ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับกุศลางธรรมา Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่อง unbox นะครับตัวไมโครโฟนไร้สายนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ แต่ว่าคุณภาพนะครับหลักล้านนะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากน้อยยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้เลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามา unbox นะครับ เจ้าตัวไมโครโฟนนะครับ wireless นะครับ ข้างในนะครับก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ Type C นะครับห่อหุ้มด้วยตัวกล่องชาร์จนะครับจะคล้ายๆกับตัวหูฟังบลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดู นี่นะครับ กล่องชาร์จด้านในนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ Type C นะครับ สามารถเสียบชาร์จกับสายชาร์จ Type C ทั่วไปได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมสั่งมาเป็นสำหรับรองรับระบบ Android นะครับ ด้านในนะครับตัวนี้ครับจะเป็นไมโครโฟนนะครับ1ตัว แล้วก็ เป็นตัวรับนะครับ รับจากตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ สามารถนะครับเสียบเข้าไปที่ช่องชาร์จนะครับ ที่เป็น Type C ของสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องลง driver ใด ๆ นะครับ ซึ่งในกล่องนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือตัวชาร์จนะครับ ตัวรับนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนตัวส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไมโครโฟนตัวส่งให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับพอเราแกะซีลออก ผมจะลองแกะซีล ซีลหนาแน่นนะครับ ผมลองแกะซีลแป๊บหนึ่งโอ้โหเหนียวเลย ตัวนี้เหนียวติดเลย ติดครับติด อันนี้แบบแกะจริงๆครับนี่ต้องมาถูออกนะครับผมขุดมันถูออกได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เพราะตัวนี้จะใช้ไฟนะครับ แหล่งไฟจากตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแหล่งไฟจากสมาร์ทโฟน ตัวนี้นะครับจะต้องชาร์จนี่นะครับ Type C นะครับ ในนี้มีมาให้เป็นสายชาร์จ Type C สั้นๆ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก็ได้ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ดึงตัวนี้ออกก่อนผมดึงตัวนี้ออกก่อนเปิดมาเลย ในกล่องนี่นะครับ Type C นะครับ ปกติเสียบกับ ตัว USB ทั่วไปได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้งานเลย นี่ครับพอเสียบเข้าไปนะครับตัวนี้ผมเป็น Huawei Mate 50 Pro นะครับ เสียบเข้าไปครับ เสียบให้ดู ไหนล่ะ ฮึบ เสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากเสียบเข้าไปแล้วนะครับก็จะสามารถใช้งานนะครับเป็นการอัดเสียงหรืออัดวิดีโอได้นะครับผ่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับจะมีปุ่มกดตรงนี้ จะมีปุ่มกดตรงนี้นะครับตัวนี้นะครับมีปุ่มกดด้านนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย กดแช่ไว้เลยครับ พอกดแช่ไว้นะครับ ก็มีไฟสีเขียวแสดงผลขึ้นนี้ไฟสีเขียวตัวนี้ตัวรับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับให้ คลิปห่างไว้ระดับหนึ่งนะครับเป็น ระดับของ ระดับปากตัวเองพอดีก็จะสามารถใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมนะครับจะลอง อัดวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้เชื่อมต่อนะครับตัว รับเข้ากับสมาร์ทโฟนในระบบ Android แล้วครับแล้วก็คลิปไมโครโฟนที่ปกเสื้อครับ เสียงจากคลิปนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นไมโครโฟน wireless ตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถตัดเสียงรบกวนได้ ดีในระดับหนึ่งเทียบเท่ากับตัว ไมโครโฟนในรุ่นดังๆนะครับหรือว่าเป็นแบรนด์ตลาดทั่วไปนะครับซึ่งสามารถใช้ได้นะครับผมได้ทดสอบมาในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายแล้วนะครับก็คือว่าเสียงจะได้ประมาณนี้เลยครับถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปกันครับ
ครับผมแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับ เจ้าตัวไมโครโฟนนะครับไร้สายตัวนี้นะครับผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่นำไปใช้งานนะครับในการไลฟ์สดหรือว่าการถ่ายทำคอนเทนต์บล็อกต่างๆส่วนลิงก์นะครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับไมโครโฟนไร้สายตัวนี้ครับ